สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราจะ เข้ามาสู่เนื้อหาคุณธรรมจริยธรรมพื้นฐานของสังคมไทยนะคะ จริงๆแล้วมันก็ประกอบด้วย หลายลักษณะอย่างเช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ความสุภาพนะคะ การมีน้ำใจ แต่ในวันนี้นะคะครูจะนำมาเสนอในสอง ลักษณะนะคะ ก็คือ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ความเสียสละนะคะ อ่ะอันดับแรกเรา มารู้จักสองคำนี้ก่อนค่ะ คำว่าคุณธรรมกับคำว่าจริยธรรม นะคุณธรรมจะหมายถึงสภาพคุณงามความดีนะหรือคุณสมบัติของความดีนั่นเอง คำว่าจริยธรรมหมายถึงธรรมที่ควรปฏิบัตินะคะ คือเหมือนการรักษาศีลกฎศีลธรรม ต่อไปเรามาดูว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เขาบอกว่าในการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะคะ สำคัญมากๆที่จะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมที่เราจะต้องทำไปด้วยความสำนึกที่ดีนะคะในจิตใจ หากบุคคลในสังคมที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักเสียสละก็จะเป็นที่รักใคร่เป็นที่ชื่นชมแล้วก็สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแก่บุคคล นะคะที่เกิดขึ้นในสังคมในสังคมและประเทศชาติได้ ดังนั้นนะคะเราจึงต้อง มาฝึกฝนตนเองนะคะให้เป็นผู้ที่มีน้ำใจเป็นผู้ที่มีเสียสละ เพื่อที่จะเกิดประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นและก็ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปนะคะ มาดูคุณธรรมจริยธรรมอันแรกก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ อ่ารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยการปฏิบัติต่อผู้อื่นนะคะเหมือนกับ เหมือนกับเราที่ที่อยากให้คนอื่นมาปฏิบัติต่อเรานะคะก็คือด้วยความใจจริงนะคะปฏิบัติด้วยความจริงใจต่อกันนะคะ สองรู้จักเป็นผู้ให้นะคะมากกว่าผู้รับแสดงความมีน้ำใจต่อคนรอบข้างเสมอหรือทุกครั้งที่มีโอกาสนะคะอย่างเช่น การมอบเงินการมอบสิ่งของช่วยเหลือคนที่ยากไร้คนที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตกทุกข์ได้ยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยครูถือของสอนการบ้านเพื่อนๆนะคะ รู้จักเคารพสิทธิเสรีของผู้อื่นนะคะโดยไม่ปิดกั้นความคิด หรือกระทำการกระทำในที่ทำงานนะคะที่ถูกต้องของบุคคลไม่เบียดเบียนคนอื่นอย่างเช่นเวลาเพื่อนที่เสนออะไร นะคะยกมือเสนอความคิดเห็นอะไรต่างๆนะคะ เปิดโอกาสให้คนอื่นได้แสดงความคิดเห็นนะคะไม่ไม่เอาแต่ความคิดของตนเองนะคะ อ่ะเรามาดูแนวทางการปฏิบัติตนเป็น อ่ะเรามาดูแนวทางการปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในหัวข้อในนี้ครูเขียนผิดนะคะครูเขียนผิดที่จริงจะต้องเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อย่างในรูปนะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรตู้ปันสุขนะคะ อ่าเขาก็จะเอาตู้เนี่ยไป วางไว้จุดต่างๆนะคะหน้าชุมชนแล้วก็ เอาของสิ่งของไปไว้นะคะแล้วก็คนที่เขาเนี่ยลำบากคนที่เขาเออเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีตังค์ซื้อของเขาก็สามารถมาเอาตรงเนี้ยนะคะไปรับประทานไปจุนเจือในครอบครัวได้นะคะ อ่ะ ในรูปนี้นะคะอ่าอย่างเช่นการสอนเพื่อนทำการบ้านก็เป็นแสดงอ่าเป็นการแสดงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะเวลาที่มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ ก็เปิดการ เปิดให้เขาได้มีโอกาสนะคะไม่เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้ง ต่อมานะคะคุณธรรมจริยธรรมความเสียสละอ่าเขาบอกว่าความเสียสละเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่ค้ำจุนสังคมไทยเนี่ยให้อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะโดยตั้งแต่บรรพบุรุษของเราที่มีการเสียสละเลือดเนื้อเพื่อรักษาดินแดนนี้ไว้นะคะให้แก่ลูกหลานของเรานะคะ อ่าคำว่าทหารที่เกินมา ความเสียสละเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะเป็นเครื่องผูกมิตรไมตรียึดเหนี่ยวกันไว้เป็นเครื่องที่สร้างลักษณะนิสัยให้คนเรารู้จักเสียสละความสุขของตนเองเพื่อส่วนรวมนะคะคือเห็นความสุขส่วนรวมมากกว่าความสุขของตนเองนั่นเอง อันนี้แนวทางปฏิบัติตนเป็นผู้ที่มีความเสียสละ อย่างเช่นการอุทิศตนเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะนี่จะเป็นตัวอย่างการลงสมัครเลือกตั้ง ประธานนักเรียนนะคะคือการทำประโยชน์ เป็นตัวแทนในการทำประโยชน์ในการพัฒนา สิ่งต่างๆในโรงเรียนนะคะรวมถึงเป็นตัวแทนของโรงเรียนของนักเรียนนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆเวลาที่โรงเรียนจะมีมีงานอะไรเงี้ย คณะกรรมการสภานักเรียนก็จะมีการวางแผนมีการดำเนินงานนะคะประสานงานจาก กับคุณครูนะคะมาประสานงานกับเพื่อนๆนะคะ อันนี้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาชุมชนอันนี้ก็เป็นปีประมาณปีห้าสองนะคะที่รุ่นพี่รุ่นเพื่อนเรา รุ่นพี่แหละ บางคน ก็อาจจะได้ไปนะคะคือการไป ไปวัดนะคะ ไปวัดไปช่วยปลูกต้นไม้ไปช่วยขนฟางนะคะ อ่ะการนำหลักธรรมของศาสนามาปรับใช้นะคะ ด้วยการสงเคราะห์ผู้อื่นด้วยการให้นะคะ แนะนำสิ่งดีๆ สิ่งที่เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นในด้านต่างๆ อย่างเช่นในภาพครูก็ไปบริจาคนะคะ อาหารให้แก่บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ที่ได้มาทำการฉีด ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนะคะ ที่เซ็นทรัลนะคะ จำนวน สองร้อย กล่อง แล้วก็บริจาคน้ำ นะคะ อ่ะ อันนี้การบริจาคโลหิตนะคะ ให้แก่ สภากาชาดนะคะ เพื่อจะได้เอาไปใช้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป สุดท้ายค่ะนะคะ การรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็จะใช้ได้กับ ในตัวเมืองใหญ่ๆเนาะ อย่างเช่นกรุงเทพมหานคร การใช้รถสาธารณะนะคะ แทนการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล มันก็จะช่วยลดมลมลพิษนะคะ ช่วยลดจำนวนรถ ในท้องถนนนะคะ ช่วยลดปัญหาการติดขัด บนท้องถนนนะคะ ช่วยลดการใช้พลังงาน การใช้น้ำมัน อันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้า และอันนี้ก็จะเป็น รถสาธารณะนะคะ รถขนส่งสาธารณะ หรือว่ารถเมล์ คราวนี้เราจะมีวิธีการที่จะแนะนำ ผู้อื่นนะคะ ให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความเสียสละอย่างไร อ่ะ มาเริ่มต้นจากตัวเราก่อนละกันนะคะ เราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ ก็คือการอุทิศ ตนเองเพื่อส่วนรวม อย่างเช่นการไปทำความสะอาดนะคะ ในสถานที่ต่างๆ ชุมชน วัด โรงเรียนนะคะ หรือเก็บขยะบนท้องถนน และก็ต้องเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับนะคะ เราต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะ อ่ะ ส่งเสริมกิจกรรมนะคะ ส่งเสริมกิจกรรมโดยที่เราเนี่ยนะคะ เวลาที่มีกิจกรรมอะไรดีๆ เราก็ชักชวนผู้อื่นนะคะ ไปไปเข้าร่วมกิจกรรมนั้น อย่างเช่น เอ่อ ของเราจะไม่มีเนาะ ในหนังสือเขาจะยกการปลูกป่าชายเลนนะคะ เพื่อการ พัง ทลายของชายฝั่งทะเลนะคะ ของเราก็อาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ไปปลูกป่านะคะ ไปเก็บขยะชุมชนนะคะ ไปรณรงค์ต้านยาเสพติด อย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปออกค่ายอาสาพัฒนาชุมชนนะคะ จัดโครงการ สอนหนังสือให้น้องตามโรงเรียนต่างๆ ตามโรงเรียนประถม และเมื่อเรานะคะเห็นผู้อื่นเนี่ยในการทำความดีในการแบบเสียสละนะคะในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราก็ควรที่จะให้คำชมเชยนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ ให้ ให้ความช่วยเหลือกันในทุกๆด้านนะคะ โรงเรียนนะคะโรงเรียนเองหรือสถานที่ เขาเรียกว่าอะไรสถานที่ราชการที่เราไปไปไปทำคุณงามความดีไปทำการช่วยเหลือก็ควรที่จะมีรางวัลเกียรติบัตรนะคะเป็นสิ่งที่เชิดชูคุณงามความดีให้แก่บุคคลนั้นนะคะเพื่อที่จะได้สร้างแรงบันดาลใจที่จะทำที่จะให้เราเนี่ยเป็นคนที่สร้างสรรค์ความดีต่อไปนะคะแล้วก็เพื่อพิสูจน์ว่าการทำความดีเนี่ยเป็น เราทำความดีย่อมมี คนที่เห็นนะคะคนที่เห็นก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวอย่างที่ดีต่อไปให้กับสังคมนะคะ อ่ามาฝึกคิดฝึกทำนะคะทำเครื่องหมายที่สอดคล้องกับข้อความพร้อมตอบคำถาม ข้อความที่หนึ่งนะคะเขาให้ข้อความมาว่าพัดลุกจากเก้าอี้บนรถโดยสารให้คุณยายอายุเจ็ดสิบห้านั่งแทนอ่าก็จะแสดงถึงความเอื้อเฟื้อและก็ความเสียสละนะคะแนวทางการสนับสนุนและยกย่องพัดนะคะเราควรทำยังไงเราก็ควรที่จะทำไมกล่าวชื่นชมเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะให้พัดทำความดีต่อไปนะคะ มาดูข้อความที่สองค่ะแพรบริจาคเงินสมทบทุนก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ใกล้บ้านก็จะสอดคล้องกับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ความเสียสละทรัพย์สินเงินทองของตนเองนะคะเพื่อที่จะได้มีโรงพยาบาลแห่งใหม่เนาะแนวทางในการสนับสนุนแพรเราควรทำยังไงก็ยกย่องนะคะยกย่องชื่นชมแพรในฐานะเป็นผู้ที่เสียสละกำลังทรัพย์ของตัวเองเนี่ยเพื่อไปทำประโยชน์ต่อสาธารณะนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว ครูจะมีใบงานหนึ่งให้นักเรียนได้ทำกันนะคะเป็นใบงานที่ เกี่ยวกับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และก็ความเสียสละนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ